สวัสดีค่ะ พบกับ Channel KAMSING Family นะคะ วันนี้นะคะเบสก็มาสอนหนังสือน้องๆนะคะ ที่โรงเรียนสารพันนะคะ มากับมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมแบบว่าเล่นเกมกันอยู่ งงงง
อ้าว อ้าวโดนพี่อ่ะ
หนึ่งสองสามไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไป หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม โอเคค่ะแค่นี้นะคะขอบคุณอย่าเพิ่งเสียงสูงแล้วจะไม่รอด
ยายกินลำไรน้ำยาย ยายกินลำไรและใจยาย
ยายกินลำไยน้ำลาย
จบแล้วใช่ไหมจบแล้วเกมนี้เย้
ต่อมาคือเราจะสอนน้องล้างมือ คือเรามาสอนเรื่องสุขภาพน้องนะคะ เมื่อกี้เราก็สอนใบ้คำพวกคำที่แบบใช้ทำความสะอาดร่างกายแต่ฐานเนี้ยเป็นแบบเต้นแบบล้างมือ
ว่ายมันหายไป
พอแล้ว หอมยัง หอมแล้ว เหมือนแฟนพี่มากเลย แฟนพี่ชื่อเนย์มาร์รู้จักปะ
ไม่รู้จักเลย
รู้จักฟุตบอลชื่อดังระดับโลกอ่ะ
ไม่รู้จัก
เนย์มาร์เลยนะ
ไม่รู้จักเลย โหหน้าดำจังเลยอ่ะ ทำไมหน้าดำจัง
เหมือน
เหมือนอยู่
เนี่ยคนนี้แฟนพี่
โอ้โห
ขนาดนี้
ย้อยเย้ยอ่ะ
เอาพร้อมกันค่ะ
ช่วยดูแลกัน แป๊บนึงจะจบเพลงแล้ว
จิ้มแล้วเขาจิ้มจะตัวต้องโตแล้วคือตุ๊กแกต่อมาเจอตุ๊กแกไม่รู้ตุ๊กแกหรือว่าตุ๊กตาแต่จิ้มแล้วเขาจิ้มจะอ้าว โอ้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  ทำไมแดนเซอร์เยอะจัง อันนี้นะ แล้วไงต่อ แล้วเราจะเริ่มโอ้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  ถ้ามันจะไปไม่ใช่ตอนแรกไม่เอาข้างไหนเนี่ย เอาข้างไหน เอาข้างนี้ทำไมเอาข้างเนี้ย ไม่เอาข้างเนี้ย
อย่าแกล้งน้อง
เฮ้ยข้างนี้มันสะอาดไหมเนี่ย ครับ ครับ ขอจับมือ วันนี้นะคะเราก็มางานเหมือนเดิมเป็นงาน Dek-D ร่วมกับม.รังสิตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ปูเป้ไม่มาคู่หูไม่มาคลิปก่อนหน้านี้คือเรตติ้งดีมากที่เบสเจาะเข็มมาทุกคนจำได้ไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพช้าให้มาให้ดู
โบ๊ทจับมือโบ๊ท
พี่จิ้มเข็มเหรอ จะจิ้มเข็มลงไปใช่ไหมคะเจ็บไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องอะไรมากนิ้วเกร็งยับเลย
เคยโดนเจาะเลือดไหม
มือเย็นเจี๊ยบ
เจ็บน้อยกว่านั้นเยอะ เจ็บน้อยกว่านั้นเยอะ
แค่เข็ม เข็มเท่าขนเลยเอง
กลัวจริง
ไม่ไม่หนูปล่อยแขนปล่อยแขนลงไปเลย
เออไม่เจ็บหรอก
อันนี้อ่าทิ้งทิ้งน้ำหนักไปอย่างนี้ใช่ค่ะ
เบสนิ้วเก่งงิกเลย
หายใจเข้าลึกๆยังเนี่ยทิ่มลงไปแล้วเจ็บไหม ตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหม
เดี๋ยวเราจะขึ้นเวทีแล้วนะคะเมื่อกี้มีคนรู้จักด้วย ตอนแรกที่มารอบก่อนอ่ะยังมีคนตอบไม่รู้จักเราอยู่เลยตอนนี้มีแล้วนะจ๊ะ รู้สึกดีใจ
อะไรนะ
ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีให้หาสามีชื่อหมอปลาค่ะ
คุณ
มันเว้ย
คุณคุณต้องเป็นสามีเขาแล้วนะแล้วคุณจะมีชีวิตดีๆนะโอเค อ่ะอยากร้องหรืออยากดูครับ
อยาก
อยากดูอ่าขอเชิญลงไปดูได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมไปบูธม.รังสิตนะคะอยู่ข้างหน้า
นะอย่าลืมนะขอบคุณปรบมือให้น้องๆหน่อยแล้วอุตส่าห์มาร่วมเล่นเกมกับเรานะ เดี๋ยวเราร้องเพลงต่อเบนเบนร้องเพลงกันไหม
ไม่เป็นไรให้พี่ๆดีกว่าเดี๋ยวหนูเต้นอยู่ข้างๆได้ปะ
ได้อ่ะเนี่ยบอกแล้วนะเต้นแล้วนะ
โอเค
เอ้ยดนตรีขึ้นก็กรี๊ดกันแล้ว
ช่วยกันผมเชื่อว่าร้องได้ ลองดู ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร
เฮ้ย
คงเป็นเพราะ มีนึกเนื้อด้วย
เย้
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน
บ้าน
มันหมายความว่าอะไรเธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
แล้วท่อนต่อไป ขอดูพลัง Dek-D หน่อยนะ
ทุกคนเลย
เธอกับฉันเรา
อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร
นี่นะคะเราก็อยู่ที่บูธมหาลัยรังสิตแล้วจำได้ไหมสถานที่นี้แหละคือที่เบสโดนฝังเข็มแล้ววันนี้ก็มีฝังเข็มเหมือนเดิมแต่คือที่ไม่เหมือนเดิมก็คือเบสไม่ฝังเออแต่เขาก็มีทีมเหมือนเดิมให้ตากล้องฝังดีกว่า เดี๋ยวฉันเป็นตากล้องแล้วแกฝังเมื่อกี้เมื่อกี้ไปร้องเพลงเพราะปะ ผมเมื่อกี้ร้องแบบเสียงแหบ หมายความว่าอะไรไงฉันยืนร้องอยู่ข้างหลังนะเขาไม่ได้ยินเหรอ เขาไม่ให้ไมค์ก็เลยแบบทุกคนอาจจะก็เลยไม่ได้ยินเสียงเบส
โอเค
พี่ดิวคะ
ฮะ
ช่องหนูค่ะ
เฮ้
พี่ดิวคะช่องหนูค่ะ
ย
โอ้ยจะโปรโมทอะไรครับดังอยู่แล้วครับโอ้โห
ฝากฝากผลงานไงแต่
อ๋อโอเค
แต่รอบที่แล้วฝากไปแล้วฝากอีกฝากอีก
ได้ครับผมมาเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ตรงนี้เลยนะครับนี่เพลงใหม่ของคริสนะครับออกมาสองเพลงรวดเลยก็คือเพลงฉันเคยแล้วก็เพลงอยู่เพื่ออะไรครับแล้วก็เพลงใหม่กำลังจะปล่อยเพราะ เอ็ม วี ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม
โหเพลงใหม่เยอะมาก
เยอะมากครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะทำเพลงใหม่ครับผมจากค่ายมิวสิครีมนะฮะชื่อเพลงเนี่ยยังบอกไม่ได้อ่าฮะยังบอกไม่ได้
อ๋อชื่อเพลงยังบอกไม่ได้คือยังบอกไม่ได้หรือว่าชื่อเพลงยังบอกไม่ได้
มันยังบอกไม่ได้ตอนนี้
โอเค ดูพี่ดิวตั้งแต่เพลงนั้นอะ กลัวความ
เฮ้ย
พังไม่กล้าหลับตา
สมัยส สสมัยยังเน็ตล็อก
ใช่ใช่เฮ้ย
รับฟังแต่เธอเลิกลา
โอ้ย
จริงๆ
โอ้ยเนี่ยขอให้ Subscribe ของน้องเบนเนี่ยขึ้นเป็นห้าล้านหกล้านเลยนะครับ
ค่ะ
จริง
สรุปว่า ตากล้องฝังสิวรักษาสิว ละเบสฝังหน้าใสคือนึกว่าเบสจะไม่ทำแล้วนะ แต่ว่าแบบเห็นเขาทำกันอะ ดูดิดูดิ เจ็บไหมคะ จริงเหรอตอนเจาะเข้าไปเจ็บไหม
แซวน้องแซว
จริงเหรอเฮ้ยเขาไม่เจ็บอ่ะแกล้งปะเนี่ย อ๋อ
ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมมันชิลกว่าแขนอะ หรือว่าฉันโดนแขนมาแล้ว
พอไหวไหม
ตรงนี้จะเจ็บกว่านิดนึง
ทำไมอ่ะ
แก้มตรงแก้มผิวมันบางกว่า
เนี่ยเจ็บอันนี้เจ็บ ที่มอรังสิตนะคะมีที่เดียวนะคะที่อื่นเขาก็จะแบบว่าให้เป็นกระดาษความรู้แต่ที่นี่คือ เฮ้ยทำไมกล้องสั่นวะ ที่นี่คือทำให้เลยไม่มีใบความรู้เอ้ยมีใบความรู้ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
นี่แจกเป็นเล่มเลย
มีใบความรู้เป็นเล่มแล้วก็ทำให้เลยอยากทดลองไอ้เนี่ย
น่าเกลียดหรอก
เหมือนฉันเป็นแมงสาบที่มีหนวดออกมาอย่างเงี้ย แล้วน้องก็ขำด้วยนะ เลือดออกเหรอคะ
ออกค่ะ
นิดเดียว
เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ได้แล้วออกช่องเบนหน่อย
ได้ครับ
ไม่อะเน็ตไอดอล
เฮ้ยนี่ฝากเพลงได้ปะเนี่ย
ได้ได้ฝั่งได้ อะไรอ่ะทำไมต้องห่วงด้วยอ่ะ ถ่ายรูปกันอยู่อ่ะ ฝากได้ฝากได้นี่พี่นิวนิวนะคะ
สวัสดีครับ ผมนินิวนะครับผม
ค่ะฝากได้ฝากเพลงได้
ฝากเพลงด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าพิมพ์แล้วก็ลบนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นให้ข้างล่างนี้ฮะ
เออโอเคเดี๋ยวเบสตัดให้โอเคพี่นิวน่ารักมากเรียนอยู่
เรียนอยู่วิทยาลัยดนตรีครับผม อยู่ปีสาม
อยู่ปีสาม
เป็นรุ่นพี่เบสปีเดียวเองปะ
ใช่ใช่ปีเดียว
ใช่ใช่ครับ
อย่าลืมกด subscribe ช่อง
ใช่ อย่าลืมสับตะไคร้เอ้ยแต่พี่สับไปแล้วนะ ผมเป็นหนึ่งในสองล้านครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เขากดติดตามแล้วอยู่ ได้ยินป้าว่าเขากดติดตามเราแล้ว
กดติดตามแล้วเหมือนกันค่ะ KAMSING Family
รักกันแล้วรักกันแล้วถ้ากดติดตามช่องก็จะรักกัน เคลียร์ให้หน่อยค่ะเคลียร์หน่อย
ได้ค่ะ ไม่มีอะไรที่ทำให้ช่อง KAMSING Family ไม่ได้
ครับเบนก็เล่นซีรีส์เดือนกี้เดือนสองหรือ Two Moon Two นะครับรับบทรับบทเป็นหมอป่า ซึ่งในเวลาอีกไม่นานเนี้ยจะมี fan meet ที่ไทยนะครับผมก็มาด้วยกันเยอะๆได้
แฟนมีตด้วยเหรอ
มี fan meet ด้วย ยังไม่แน่ใจวันที่เท่าไหร่ก็มาเจอกันได้นะครับ
จะทิ้งไอจีไว้ให้
ขายของไว้ก่อน
เออ แล้วก็ทิ้งไอจีไว้ให้ โอเค
ใช่ follow เยอะๆนะ
เออ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จภารกิจของเราแล้วคืองาน อาร์ เอส ยู นะคะ ที่ไบเทคบางนาเป็นงาน Dek-D นะคะ ร่วมกับ อาร์ เอส ยู และ เอ ไอ เอส นะคะอ่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวโบ๊ทมาแล้วจะมาถ่ายใหม่